ไอวี่ปาร์ตี้มาทั้งคืนแล้ว ในที่สุดเธอก็ออกจากผับ ไอวี่อยากเรียกแท็กซี่ แต่โทรศัพท์ของเธอใช้ไม่ได้ มีหนุ่มสามคนอยากไปส่งเธอมาก คุณเห็นไหมว่าคนไหนอันตราย ถ้าคุณรู้แล้ว ช่วยคอมเมนต์คำตอบให้เราหน่อย รถคันที่สองยางแบน อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด คันที่สามดูโอเค แต่คนขับซ่อนขวานไว้ในกระเป๋า ดังนั้นไอวี่ควรเลือกรถคันแรก โชคไม่ดีที่ไอวี่เลือกผิด เธอเผลอหลับไประหว่างทาง และตื่นขึ้นมาในอุโมงค์ในเมือง ไอวี่เดินไปรอบๆสักพักก็พบอุโมงค์สามแห่งที่พาออกไปข้างนอก แต่พวกมันไม่ปลอดภัย จระเข้ที่หิวโหยกำลังรออยู่ในอุโมงค์แรก อุโมงค์ที่สองมีกรดที่สามารถละลายร่างกายของไอวี่ได้ภายในไม่กี่วินาที และอุโมงค์ที่สามมีหลุมลึกที่มีหินแหลมๆอยู่ด้านล่าง เธอควรเลือกอุโมงค์ไหนจะดีที่สุด คอมเมนต์คำตอบได้เลย ไอวี่ควรใช้อุโมงค์ที่สาม น้ำกำลังไหลลงไปในหลุม เดี๋ยวน้ำก็เต็มหลุมแล้ว ไอวี่จึงสามารถว่ายผ่านน้ำแหลมๆไปได้ ไอวี่ว่ายน้ำออกจากอุโมงค์และพบว่าตัวเองอยู่กลางอ่าว มีเรือเข้ามาช่วยเธอ ลูกเรือให้ไอวี่ไปพักอยู่ด้านใน แต่ทันใดนั้นน้ำก็ท่วมเรืออย่างรวดเร็ว ไอวี่พยายามจะออกไป แต่ประตูมันติด เธอถูกขังอยู่ด้านใน ไอวี่จะรอดได้ยังไง คิดให้รอบคอบและพิมพ์คำตอบลงในช่องคอมเมนต์ เธอต้องกลั้นหายใจแล้วรอจนกว่าน้ำจะเต็ม เมื่อความดันเท่ากันแล้ว เธอจะสามารถเปิดประตูได้ ไอวี่หนีไป เธอขึ้นไปบนเรือชูชีพแล้วมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง เรือชูชีพถูกลมพัดไปทันที ไอวี่อยู่คนเดียวบนเกาะร้างที่มีแต่ต้นไม้แห้งๆ น้ำรอบๆเกาะมีปลาปิรันย่าอยู่เต็มไปหมด ทันใดนั้น ไฟที่รุนแรงก็ลุกขึ้น และลมก็พัดมาทางเธอ และเธอใช้น้ำไม่ได้ด้วย เธอจะรอดจากไฟได้อย่างไร อย่าลืมแชร์คำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ เธอควรใช้กิ่งไม้เผาหญ้า เมื่อเปลวไฟลามมาถึงเธอ มันจะไม่ไหม้ต่อแล้ว เพราะไม่มีอะไรให้ไหม้แล้ว ฮ่า ไฟดับแล้ว ไอวี่กำลังสำรวจเกาะ เธอพบประตูลับบนพื้น เธอเปิดมัน และเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินที่น่ากลัว ประตูปิด ไอวี่ติดอยู่ข้างใน โชคดีที่ในนั้นมีถังบรรจุอาหาร ไม้ขีด และยาที่เพียงพอสำหรับหนึ่งสัปดาห์ แต่ไอวี่ไม่อยากอยู่ที่นี่นานขนาดนั้น เธอจึงค้นหาทางออก ไม่นานเธอก็เจอประตูสามบาน ประตูบานแรกมีครอบครัวหมีที่หิวโหยอยู่ มีกำแพงไฟอยู่หลังประตูบานที่สอง และประตูบานที่สามนำไปสู่ทะเลสาบที่เต็มไปด้วยจระเข้ ไอวี่ควรเลือกประตูไหน คอมเมนต์คำตอบเป็นคนแรกเร็ว หมีจะพยายามปกป้องลูกของมัน จระเข้ก็เป็นความคิดที่ไม่ดีเหมือนกัน แต่ไอวี่สามารถดึงความสนใจของพวกมันด้วยอาหาร จากนั้นใช้น้ำในทะเลสาบและถังเพื่อดับไฟ เธอควรเลือกประตูที่สอง ไอวี่ออกจากอุโมงค์มาได้ เธอเห็นเฮลิคอปเตอร์อยู่บนฟ้า เกาะนี้ยังมีต้นไม้ที่ถูกเผาจนแห้งตายอยู่เต็มไปหมด คุณช่วยไอวี่หาวิธีที่จะทำให้นักบินสังเกตเห็นเธอได้ไหม จำไม้ขีดและยาที่อยู่ในอุโมงค์ได้ไหม ไอวี่ควรใช้มันจุดไฟในถังเพื่อส่งสัญญาณให้นักบิน แต่ถ้าคุณมีคำตอบอื่นๆก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย นักบินเฮลิคอปเตอร์ชื่อแอนดี้ พาไอวี่ออกจากเกาะ พวกเขากำลังบินไปยังแผ่นดินใหญ่ แต่น่าเสียดายที่เครื่องยนต์พังระหว่างทาง แอนดี้ต้องจอดเฮลิคอปเตอร์อย่างเร็วที่สุด มันมีสามตัวเลือก ยอดเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ เกาะที่มีสัตว์ประหลาดที่กินคนแปลกหน้าอาศัยอยู่ และเชิงภูเขาไฟโบราณ จุดลงจอดไหนที่มีอันตรายน้อยที่สุด ถ้าคุณรู้คำตอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ สัตว์ประหลาดเป็นไอเดียที่ไม่ดีเลย ภูเขาไฟลูกนี้กำลังจะปะทุ การลงจอดที่นี่จึงไม่ปลอดภัยเช่นกัน แต่ลองดูภูเขาลูกนี้ให้ดี มันตั้งอยู่ใกล้เมือง ดังนั้นตัวเลือกนี้จึงปลอดภัยที่สุด แอนดี้และไอวี่ลงจอดบนยอดเขา มีถนนสามสายที่จะพาเข้าเมือง พวกเขาควรเลือกเส้นทางไหนเพื่อเอาชีวิตรอด ช่องคอมเมนต์ด้านล่างรอคำตอบของคุณอยู่นะ เส้นทางที่สองเท่านั้นที่พาเข้าเมือง ระหว่างทาง แอนดี้และไอวี่หิวมาก พวกเขาเจอแผงขายอาหารสามร้าน แต่มีร้านเดียวเท่านั้นที่มีอาหารที่ปลอดภัย ถ้าคุณรู้แล้วว่าร้านไหน ไม่ต้องลังเล พิมพ์คำตอบได้เลย เชฟคนแรกไม่สวมถุงมือและมือของเขาสกปรกมาก ไม่เอาล่ะ แล้วร้านที่สามตั้งอยู่ติดกับถังขยะพิษ ดังนั้นร้านที่สองจึงปลอดภัยที่สุด ในที่สุดไอวี่ก็ถึงบ้านแล้ว วันรุ่งขึ้น เธอส่งรูปนี้ให้แอนดี้ และอีกวันหนึ่งเป็นรูปนี้ เธอรอดมาได้อย่างไร กดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ถ้าคุณรู้คำตอบแล้ว ไอวี่แค่ Photoshop รูปตัวเองเพื่อให้มันดูอันตราย มาซูมภาพที่สองกันดีกว่า เธอเปิดโปรแกรมตกแต่งรูปภาพในคอมพิวเตอร์ของเธอ ไอวี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ และวันนี้เธอนำหุ่นยนต์ของเธอไปร่วมงานวิทยาศาสตร์ ทันใดนั้นก็มีคนทำร้ายเธอ ไอวี่ตื่นขึ้นมาในคุก โจรขโมยกระเป๋าของเธอไป แต่โชคดีที่ไอวี่มีหุ่นยนต์ตัวเล็กๆสามตัวอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เธอมีหุ่นยนต์คางคกที่พ่นพิษได้ หุ่นยนต์แมงมุมที่สร้างใยที่แข็งแกร่งมากได้ และหุ่นยนต์ผีเสื้อที่จะละลายทุกสิ่งที่มันไปเกาะ หุ่นยนต์ตัวไหนที่สามารถช่วยเธอได้ กดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ถ้าคุณรู้คำตอบแล้ว ผีเสื้อสามารถละลายลูกกรงได้ ลูกกรงละลายหมดแล้ว ไอวี่วิ่งไปตามทางเดินที่น่ากลัว และเจอประตูที่เปิดอยู่สามบาน ประตูไหนไม่อันตราย คิดให้รอบคอบและอย่าลืมแชร์คำตอบของคุณในคอมเมนต์ด้วย ผู้หญิงคนแรกเป็นมนุษย์หมาป่า และผู้หญิงคนที่สามไม่ใช่มนุษย์ ดูตาเธอสิ ดังนั้นประตูที่สองเท่านั้นที่จะปลอดภัย ขาที่ติดอยู่หลังม่านนั้นเป็นแค่ขาของแมว ไอวี่เข้าไปในประตูแล้ววิ่งหนีต่อไป เธอไปเจอยามที่หน้าทางออก เขาพูดว่า ถ้าคุณแก้สมการของผมได้ ผมจะปล่อยคุณไป แต่ถ้าคุณตอบผิด คุณต้องอยู่ในคุกนี้ตลอดไป เพิ่มเส้นหนึ่งเส้นเพื่อทำให้สมการนี้เป็นจริง และห้ามขีดค่าเครื่องหมายเท่ากับด้วย คุณช่วยไอวี่หน่อยได้ไหม คิดให้ดีๆ แล้วคอมเมนต์คำตอบของคุณลงไปได้เลย ถ้าควรใช้เส้นนี้เพื่อเปลี่ยนเครื่องหมายบวกตัวใดตัวหนึ่งให้เป็นเลขสี่ วิธีนี้เราจะได้ ห้าร้อยสี่สิบห้า บวก ห้า บวก ห้า ซึ่งเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ไอวี่ตอบถูกและออกมาได้ แต่มีนักโทษอีกสองคนที่พยายามจะหนีออกมาเหมือนกัน ใครมีโอกาสหนีได้มากกว่ากัน กดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ถ้าคุณรู้คำตอบแล้ว การขุดขยะพิษดูเป็นไอเดียที่อันตรายมาก แต่ผู้หญิงคนแรกสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของสุนัขด้วยแซนด์วิชของเธอ ดังนั้นเธอจึงมีโอกาสที่จะหนีได้มากกว่า แอนดี้ชวนไอวี่ไปออกเดท เขามีสามตัวเลือกให้เธอ เขาเพิ่งได้รับเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ และพวกเขาสามารถขับชมเมืองได้อย่างโรแมนติก ตัวเลือกที่สองคือการว่ายน้ำในสระบนดาดฟ้าของโรงแรมห้าดาว และตัวเลือกสุดท้ายคือการไปนั่งชิงช้าสวรรค์ในสวนสนุกใกล้ๆ ไอวี่ควรเลือกอันไหนเพื่อให้มีชีวิตอยู่ อย่าลืมแชร์คำตอบของคุณด้วย ทั้งสามตัวเลือกมีความเสี่ยง ลองดูท้องฟ้าสิ มีฟ้าผ่า ห้ามขับเฮลิคอปเตอร์เข้าไปในพายุฝนฟ้าคะนอง ชิงช้าสวรรค์ก็โดนฟ้าผ่าได้เช่นกัน และการว่ายน้ำท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมได้ กดไลค์ถ้าคุณไขปริศนาแต่ละข้อได้สำเร็จ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ